เราก็ ตัดหาง ไปซื้อกับข้าว ไม่มีกับข้าว ข้าวสารก็หมด เราก็ต้องไปหาอะไรกินครับ ถอดหางออกไปหาอะไรกินครับ เข้าใจไหม <laughs> ไป เราก็ถึงร้านที่เราจะมาซื้อกับข้าวแล้ว
ใช่ร้านกับข้าว
เรา อุตส่าห์ถอดหัวมาเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่กระสือ
ไอ้ ไป ไป เราก็มาถึงร้าน กับข้าวแล้ว โอ้เราถอดหางมากี่กิโลวันเนี่ย ไกลไหม
500 เมตร
500 เมตรโอ้500 เมตร เจอร้านค้าแล้ว
เอาเหล้าเอาเบียร์
เอาเหล้าแล้วเนาะ
เอาเหล้าไหม หรือจะกินเบียร์เดี๋ยวผมซื้อเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรคนละครึ่ง เอาเบียร์ดีกว่าเออ
เอาเหล้าเอาเบียร์
เบียร์ดีกว่า
เบียร์เนาะ
เนี่ยพอมีแต่คนเลี้ยงเนี่ย พอจะมีคนเลี้ยงเนี่ยเอาเบียร์เลย
เอาสิงหรือ เบียว
มันต่างกันแค่ไม่กี่บาทเอง ฮะโอ้กับแก้ม บ้า
ไม่เอาไง
อาหารแมว
อ๋อ
อันนั้นมันอาหารแมว ร้านไง เออทางนี้ เราก็ได้กับข้าวแล้ว เราได้กับข้าวมาแล้ว โอเคอุ่นใจแล้ว ใช่ไหม
อุ่นใจแล้วครับยังไงก็ได้กับข้าวแล้ว
กับข้าว <laughs> ไปนี่ครับ เราได้กับข้าวแล้ว แล้วก็ ไปกินข้าวกันเลย ขาย
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ลดเขา20 บาทเขาชอบกันเยอะลูกค้าชอบเหมือนกันได้อย่างเงี้ยชอบกันเยอะค่ะ
ไอ้สองกล่อง
เอา
กี่กล่อง
80สามกล่อง100สามกล่องลูกค้าจะได้กำไรนะลดให้ทุกคนเลยนะคะ
สามกล่องเลย
ลดให้ทุกคนเลย
มันไม่มีใครกินดิ
อร่อยนะคะคุณเย็นได้นะคะ แป้งสด
เจกินด้วยไหม
กินไหม
อร่อยค่ะเหนียวนุ่มนะน้ำจิ้มเข้มข้นนะคะ
ฮะ
พี่เอากี่กล่อง
ถามว่ากินไหม
เออ
เออเอา
ก็ได้
เออก็ได้เอา
ก็แค่ถามว่ากินไหมแค่นั้นแหละ
ก็ได้พี่
ของพี่ก็กินนะ
เออถามว่ากินไหมยังไงนี่พี่นับดูใหม่นะคะ
100ใช่ไหมคะ
กินก็ได้กินก็ได้ครับพี่
ครับผม